สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเหรียญพระธาตุนครศรีธรรมราช มาให้รับชมกันค่ะ เหรียญนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหรียญนี้พิธีดีมากเลยค่ะ เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็จะมีพ่อท่านคล้ายนะคะ พ่อท่านเขียว หลวงพ่อมุ้ย เป็นต้นค่ะ พระเกจิชื่อดังเลยค่ะ ทางภาคใต้เนี่ยค่ะ สวยๆเลยค่ะ เหรียญนี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เพราะว่า ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ใช้แบบทองคงทองคำอะไรพวกนี้ค่ะ จากชาวบ้าน แล้วก็ใช้แบบยอดหัวปลี ที่ของพระธาตุนครศรีธรรมราชอะค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หูเหรียญนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เหรียญนี้ค่ะ นี่ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ